หมอข้างดำ พาพี่น้องมาอย่างเบิ่งแม่น้ำท่าจีนนะครับเบิ่งเรือใหญ่นะครับ อ่าก็อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของสมุทรสาครนะครับ พี่น้อง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ อ่าตรงนั้น จะเป็นโป๊ะเรือข้ามฟากนะครับ ผมมีมีเรือข้ามฟากไปฝั่งนู่นครับ ฝั่งนู่นนะครับไปทางท่าฉลอมพี่น้อง นะครับ จุดนี้ผมก็เคยพาพี่น้องมาเบิ่งเทื่อนึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตบรรยากาศ ใหม่นะครับของปีนี้เป็นยังไง อันนี้ก็จะเรือข้ามฟากครับ นี่เรือข้ามฟากครับ อันนี้ก็ลงอ่าวไทยเลยครับ ทางนี้ลงเลยลง อ่าวเลยครับ อ่าจุดนั้นก็จะเป็นท่าฉลอมเห็นไหมพี่น้อง ฝั่งนั้นก็จะเป็นท่าฉลอมนะครับ เย็นสบายครับท่านี้ นะครับเย็นสบายดีนะครับ อ่าเข้าไปปุ๊บเอามานี่มันก็จะมีสวนนะครับ สวนบน อ่าคนมาพักผ่อนนะครับเอาบรรยากาศเย็นๆนะครับหลังจากทำงานเมื่อยๆนะครับวันอาทิตย์มาพักผ่อนได้ อ่าแล้วก็ไปข้างหลังบนไกล จะเป็นตลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งตลาด นะครับนะว่ามีหยังขายเนี่ยนะครับ ผมเคยพาไปที่นึงแล้วแหละแต่ว่าก็ให้มาเบิ่งอัปเดตว่าเป็นยังไงแน่นะครับ อันนี้จะมี คนมากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหลายนะครับ ยามมื้อแลงนี่ ร้านนี้จะเป็นร้าน คนมาเล่นสเก็ตนะครับเห็นบ่ โตมาเล่นสเก็ตมันจะมีร้านสเก็ตอยู่ครับสเก็ตบอร์ด หรือจะมีคนมาออกกำลังกาย นะครับในจุดนี้ โอ้มื้อนี้เรือใหญ่บ่แล่นนะครับ นะแต่แม่นมาสิเห็นเรือแล่น ตลอดนะครับตอนนี้ โอเค ก็ พูดแล้วน้องปอยนั่งอยู่สวนหมดครับ มากับน้องปอยกับมีอ่ากับเมียผมแหละกับแม่น้องปอยแหละ ผมให้ น้องปอยนั่งอยู่สวนความแดดนะครับ <laughs>
ไปไหนอ่ะจะเดินไปไหน
หาแม่มาเลย
เรียกมาอย่างเร็วดิ
เดินไปไหน
มานี่ดิมาอย่างเร็วเลยอ่ะ
จับนกจับนก เร็วเร็วเร็ววิ่งไปจับเลยเร็วเร็วจับไปเร็ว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  เฮ้ยเร็วเร็วจับไปดิจับไปดิเออนู่นนู่นข้างหลังอีกตัว นู่นนู่น โอ้ยมาเยอะแยะแล้วเลย นี่เว้ยนี่มาเต็มเลยเร็ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ๊ะเอ๊ะ จัดการมันจัดการมัน
ไปแล้วไปแล้วไอ้ตัวร้าย อะไรแล้ว
มามาปล่อยปล่อยปล่อย
นี่เขยลาวสิพา พาพี่น้อง มาย่างตลาดมหาชัยครับ
ตอนตีห้าเท่าไหร่วะ
ตลาดมหาชัยเบิ่งของสดครับของอาหารทะเลของสดครับ ปลาหมึก ครับ หอย หอย หอยแมงภู่โลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยพี่น้อง หอยแครงโลร้อยแปดสิบ สดๆนี่ใหม่ๆ นะครับ โอ้โห ปูมา
อะไรครับพี่เลือกได้นะครับ
ปูมา กุ้งสดๆ ดองหอยดอง ซื้อปลาทูมันกันพี่น้อง โอ้มัน ครับ
จ้ะ อันนี้นี่นี่ อ๋อนะนี่ไก่ขนาดอันนี้ค่าน้ำหนู
ไอ้ร้านนี้มาป่ะเรื่องบุ๋มเรื่องบุ๋มอ่ะร้านสง่า
อ่าลองเดินไปดู
แพ็คเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบจ้ะ
อันนี้
นี่สามห้าสามห้าห้าสิบหนึ่งร้อย
เอาแพ็คสามห้า
อันนี้ของพี่เอาอะไรดี
สามแพ็คกี่แพ็คคะแพ็คเดียวแพ็คเดียวนี่นะคะ
เอาแพ็คหนึ่ง
ร้อยหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ได้ปลาทูมัน
อ่าดูก่อนได้ค่ะ
ซื้อปลาทูมัน โอ้รถติด เอา ชิ้นแบบ นี่ก็ได้ครับ
ได้เหรอ
ใช่
นี่เหรอ
ใช่ครับสองไม้ ไม่ต้องราดนะครับ
ไม่ต้องราด
ครับเอาไปให้เด็ก
กล้องเหรอ
กล้องครับ
เล็กนี้นะ
<laughs>
เดี๋ยวเอาไปก่อนนะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท โอ้ได้เยอะจังเลยอ่ะ
หมอข้างดำ โอ้ พ่อแหงเลยพี่น้องพ่อมาซื้อนะครับของแห้งแต่พ่อพ่อ นั่นอยู่พ่อซื้อ ราคากับพ่อแพงพ่อบันไดครับ ไป ตลาด ปลาสลิด ของแห้ง ปลาเค็ม ทอดเนาะปลาเค็มไหม ทอด แก้ว ซื้อปลาเค็มไปเยอะดอก
เอาสาม
ตัวสามร้อยแปดสิบ กุ้ง
จ้าปลามาเลยจ้า บ้านเราเลยแล้ว อาบ้านจ้าปลามาเลยจ้า บ้านเราเลยแล้ว ไอ้หลานไปไหนแล้ววะเนี่ย
นู่นเนี่ย
จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ ปูม้าปูม้า โอ้โห ตำ สดๆเนาะพี่น้องเนาะ ตำกุ้งไหมตำปูมาไหมเรียกขัก ก่อนกุ้ง ใจพาไปเบิ่งของแห้งพี่น้อง
อันนี้อะไรอ่ะ
ปลาหมึกแห้ง
เล็กไม่มีแล้วหรอ
เอาแห้งปลาทูมันก็มี กระต่อย
พี่ชิมได้ค่ะ ชิมได้นะจ๊ะ
ปลาหวานปลาหวาน